สวัสดีครับทุกๆคน ผมเสจากช่อง 4WOW ครับ
คนก็เลย
วันนี้ผมจะพาไปเดินดูงานที่สนามหลวงนะครับ
ไม่เยอะเท่าตอนดึก
มีการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วจากจีน มาประดิษฐานที่ท้องสนามหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระชนมพรรษาครบ 6 รอบครับ
เข้ามาก็จะได้
วิธีเข้าก็ไม่ยาก แต่งตัวสุภาพนำบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต
บทสวดนะแล้วก็ดอกบัว
ยืนยันตัวไปสำหรับต่างชาติก็สามารถเข้าได้เลย งานนี้ต่างชาติก็สามารถเข้าได้ครับ ผมถามเจ้าหน้าที่มาแล้ว
เข้ามาแล้วครับ ก็ไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวเราดูด้านหน้านี่ก่อน
ตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดเช็คอินเลยก็ว่าได้ ใครๆก็ถ่ายรูปกัน เข้ามาข้างในแล้วหญ้าที่เห็นนั้นเป็นหญ้าเทียม พื้นก็ปูพรมไว้ทำให้เดินง่าย
บรรยากาศก็เริ่มเย็น
เพราะเรียบ ถ้าจะมาผมแนะนำมาช่วงเย็นๆจะได้ไม่ร้อน
ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมง 6 โมงแล้วนะครับ
และแสงช่วงเย็นๆโพเพโพเพหน่อยมันจะสวยมาก อย่างที่เห็นนี่เลยครับ ส่วนห้องนี้เป็นห้องสวดพระพุทธมนต์ มี 2 เวลา 10 โมงเช้าและ
ที่มีสวด
4 โมงเย็น
พระพุทธมนต์
ส่วนในพื้นที่รอบๆก็จะมีเต็นท์ให้สำหรับนั่งสมาธิ
โมงเช้าถึงบ่าย 4ตอนนี้มันเกินเวลามาแล้วก็เลยไม่มีแล้วครับแต่เป็นห้องแอร์
กระจายอยู่หลายจุด วันที่ 31 เขามีสวดมนต์ข้ามปีด้วยครับ และวันที่ 1 มีตักบาตรตอนเช้า
ในงานนี่สวยมากอะดอกไม้จัดมาอย่างดี
นอกจากมาสักการะพระเขี้ยวแก้วแล้ว การมาถ่ายรูปก็เป็นอะไรที่ดีมาก สภาพแวดล้อมดูสวยงามไปหมด
เหลี่ยมตรงนั้นก็ถ่ายรูปได้สวยนะ อันนั้นคือที่พระเขี้ยวแก้วอยู่ ที่พระเขี้ยวแก้วประดิษฐานอยู่
ตัวงานไม่ได้ใหญ่มากหรอกครับ
แล้วรอบๆก็
แต่ทุกจุดสามารถไปถ่ายรูปนั่งเล่น
จัดไว้สำหรับ
ผ่อนคลายฮิวใจได้เลย
ให้สวยงาม
ในงานถูกแบ่งเป็น 5 โซน ก็จะเกี่ยวกับพุทธประวัติ ที่มาที่ไปของพระเขี้ยวแก้ว ความสัมพันธ์ไทยจีนอะไรแบบนี้ล่ะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นิดหน่อยนะครับ พระบรมสารีริกธาตุมีอยู่ 2 ประเภท ประเภทแรกคือคงสภาพไม่แตกย่อยออก และอีกประเภทคือแตกย่อยเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย พระเขี้ยวแก้วจัดเป็นประเภทแรกครับ และประเภทแรกมีอยู่ 7 ชิ้น ซึ่งคือ 1 พระอุณหิส เป็นกรอบหน้ากระบังหน้า ถัดมาคือพระเขี้ยวแก้ว มี 4 ชิ้น ก็คือฟันส่วนเขี้ยวบนล่าง และพระรากขวัญอีก 2 ชิ้น คือกระดูกไหปลาร้า รวมเป็นทั้งหมด 7 ชิ้น นี่คือที่มาที่ไปของพระเขี้ยวแก้วนะครับ
การถวายพระเพลิงพุทธสรีระได้ปรากฏพระธาตุเขี้ยวแก้วสองซี่
ไปฟังกันสักนิดหนึ่ง
ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกนำไปยังซีลอน ปัจจุบันคือศรีลังกา โดยเหล่าสาวกของพระองค์ ส่วนอีกชิ้นถูกนำไปยังอุดิยานา ปัจจุบันอยู่ในปากีสถาน จากนั้นไปยังยูเหวิน ปัจจุบันคือมณฑลโฮตัน ในซินเจียงประเทศจีน ในช่วงกลางศตวรรษที่ 5 หลวงจีนฟาเซียน สมณจีนรูปแรกที่ได้เดินทางไปสืบพระศาสนา พระฟาเซียนได้นำพระเขี้ยวแก้วกลับไปที่เมืองหลวงของราชวงศ์ฉี คือเจี้ยนคัง ปัจจุบันคือหนานจิง หลังจากสถาปนาราชวงศ์สุย พระเขี้ยวแก้วถูกส่งไปยังฉางอัน และต่อมาถูกย้ายไปที่เมืองหลวง ปัจจุบันคือปักกิ่งของราชวงศ์เหลียวเหนือ ในที่สุดพระธาตุได้รับการเก็บรักษาไว้ในเจดีย์เจ้าเซียนของวัดหลิงกวงในปีพุทธศักราช 1614 วัดแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ เจดีย์พระเขี้ยวแก้วที่บาดาชูแห่งปักกิ่ง เจดีย์พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า เป็นเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่เพียงแห่งเดียวสำหรับการอนุรักษ์พระพุทธศาสนาที่สร้างขึ้นหลังปี 1949 ได้รับการสนับสนุนจากแวดวงชาวพุทธในประเทศจีน เจดีย์ถูกสร้างขึ้นที่วิหารแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สองใน 8 แห่งที่ยิ่งใหญ่ในเวสเทิร์นฮิลส์เพื่อประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าศากยมุนีที่เก็บรักษาไว้ในประเทศจีนมานานกว่า 1,500 ปี พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนขวา ท้าวสักกะอัญเชิญไปประดิษฐานณจุลามณีเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำขวา อัญเชิญไปประดิษฐานณลังกาทวีป พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำซ้าย ประดิษฐานณภพพญานาค พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้าย อัญเชิญไปประดิษฐานณพระมหาเจดีย์ณวัดหลิงกวง กรุงปักกิ่ง เสียงธรรมคำสวด บูชาเจดีย์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ และสานสายสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยจีน ดังผสานกังวาน
นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าถ้ามีโอกาสผมก็อยากให้ไปสักการะกันนะครับ เพราะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาง่ายๆ ในงานมีกระทั่งกรุ๊ปทัวร์จีนมาสักการะโดยเฉพาะเลย ได้ยินเสียงคนจีนคุยกันข้างหลังผมไหมครับ ผมคิดว่าที่จีนคงไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายแบบเราอย่างนี้หรอกครับ ส่วนด้านหลังจะมีสวนที่จัดไฟอยู่ สวยงามดีคนไปถ่ายรูปกันเต็มเลย แต่จะถ่ายก็ไม่ยากหรอกครับ รอสักนิดนึง เดี๋ยวเขาถ่ายเสร็จเขาก็เดินออกกันมา ผมแนะนำว่าพาเพื่อนไปด้วยหรือพาคนไปด้วยก็จะดีมากเลยครับ เวลาถ่ายรูปมันจะง่ายขึ้นเยอะ วิวดีๆ บรรยากาศดีๆฮิวใจได้เป็นอย่างดี
แก้วเบื้องต่ำซ้าย ประดิษฐานณภพพญา
ยิ่งตกดึกไฟยิ่งสวยนะ สามารถเข้าชมได้ทุกวัน 7 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม จนถึงวันที่ 14 กุมภาหรือวันวาเลนไทน์นั่นเอง สัปดาห์นี้ผมขอลาไปก่อนครับ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ ฝากกดติดตามไลค์แชร์ให้ผมด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุขและวันดีๆ และเพื่อนๆพี่น้องทุกๆคนครับ ขอบคุณที่รับชม